สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับโรงเรียนทุ่งหัวช้างพิทยาคม จังหวัดลำพูน โรงเรียนทุ่งหัวช้างพิทยาคมก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสาม หมู่ สอง ตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ลำปาง ลำพูนปัจจุบันโรงเรียนเปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนประกอบด้วย รูปหัวช้างทรงชูงวง มีรัศมีเจ็ดแฉก ล้อมรอบงวงช้าง ใต้รูปหัวช้างมีลายไทยประยุกต์ แถบชื่อของโรงเรียนทุ่งหัวช้างพิทยาคม ล้อมครึ่งล่างของลายไทย มีความหมายดังนี้ค่ะรูปหัวช้างทรงชูงวงมีความหมายถึง ช้างทรงของพระนางจามรี ตามตำนานประวัติของอำเภอทุ่งหัวช้าง รัศมีมีความหมายว่า แสงสว่างแห่งปัญญา ซึ่งนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่เจ้าของ ลายไทยประยุกต์มีความหมายว่า การผสมผสานระหว่างประเพณี วัฒนธรรมของคนหลายชนเผ่า สีประจำโรงเรียนสีส้มหมายถึงความสดชื่น สดใส สีน้ำเงินหมายถึงความมั่นคง หนักแน่น อดทน ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกหางนกยูงฝรั่ง หรือต้นซอมพอหลวงนั่นเองค่ะ อัตลักษณ์ของโรงเรียนใส่ใจสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์ของโรงเรียนร่มรื่น สวยงามคติพจน์ของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ แปลว่า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญของโรงเรียน วินัยดี วิถีประชาธิปไตย ใส่ใจการศึกษา นำพาคุณธรรม
โรงเรียนทุ่งหัวช้างพิทยาคม ได้มีการขับเคลื่อนตามแนวทางนโยบาย โรงเรียนมาตรฐานสากล โดยโรงเรียนได้มีการพัฒนาระบบบริหารจัดการโรงเรียน ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการประเมินระดับ เอส ซี คิว เอ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการประเมินระดับ โอ เบค คิว เอ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โรงเรียนของเรายังมีการดำเนินนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ Active Learning ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และโรงเรียนของเรายังได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ประจำตำบล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ การจัดการศึกษาภายในโรงเรียนของเราได้จัดให้ตรงกับความต้องการของนักเรียน โดยเน้นทั้งด้านวิชาการควบคู่ไปกับทักษะด้านอาชีพค่ะ
การส่งเสริมทักษะอาชีพ โรงเรียนของเราเห็นความสำคัญของการส่งเสริมทักษะอาชีพ จึงมีการบูรณาการกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนค่ะ
รู้จักโรงเรียนของพวกเรากันแล้ว
แวะเวียนมาเยี่ยมชมกิจกรรมของโรงเรียนเราได้นะคะ
โรงเรียนทุ่งหัวช้างพิทยาคม ยินดีต้อนรับค่ะ